อ่าเรากลับมาพบอีกครั้งนะฮะสำหรับคลิปสอน Python ของชมรม Clique ครับ ที่ติดไว้เมื่อกี้ฮะก็คือบอกว่า เอออ่าเรามา หาวิธีเขียนโค้ดให้มันทำงานได้แบบนี้กันไอตะแกรงร่อนของ Eratosthenes นี่ครับแบบนี้ทำงานยังไง วิธีการจะเขียนโปรแกรมนะฮะ สมมุติว่าแบบคิดไม่ออกว่าทำยังไงดีเนี่ยบางทีเราจ้องรูปครับเราดูรูปลองวาดรูปลองทำอะไรดูเราจะเห็นภาพบางอย่างเนาะ อย่างรูปนี้ฮะมีอะไรหินเราเหมือนกันก็คือ ตอนแรกฮะเราจะให้มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มข้อมูลตั้งแต่สองเนาะจนถึงค่า ที่เราสนใจ นะครับ จากนั้นเนี่ยเราค่อยๆแต้มสีข้อมูลพวกนั้นลงไปเรื่อยๆ การแต้มสีหมายถึงว่า เอ้ย เราจะเลิกพิจารณาตัวนี้แล้ว เพราะว่าเราไม่แคร์แล้วไงเพราะเรารู้แล้วว่ามันเป็น prime หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามเนาะ ถ้าเป็นสีเข้มหน่อยเนี่ยก็คืออ๋อแล้วเราก็เก็บ เห็นไหมฮะ เก็บอีกตัวอีกฝั่งหนึ่งแยกไว้ว่า เอ้ย เจ้าพวกเนี้ยเป็น prime ระหว่างนั้นแล้วก็ค่อยๆแต้มสีไปเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ ค่อยๆแต้มสีไปเรื่อยๆ อ่า ก็เป็น inspiration ของการเขียนโค้ดได้นะครับ การที่เรามองภาพพวกนี้ อืม เราก็จะเขียนโค้ดให้มันทำงานตามภาพนั้นเลย โอ้โห เนาะ เราตั้งชื่อ method ว่า list prime sieve แล้วกันเรียกว่าตะแกรง อืม เนาะ ครับ ทำยังไงดี ตอนแรกเราเหมือนกัน มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะฮะ อ้างอิงจากภาพปุ๊บ มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มนี้ กลุ่มข้างๆเนี่ย ที่เราจะค่อยๆ push ลงไปแล้วก็ plist เนาะ เป็น prime list นะฮะ ว่าตัวไหนเป็น prime ตัวไหนไม่ใช่ prime บ้างล่ะ ต่อไปครับเราจะต้องสร้างกลุ่มขึ้นมาเนาะ โดยกลุ่มเนี่ยเห็นไหม มันมีการแต้มสีได้ โดยการแต้มสีคือการเลิกพิจารณาทันที อ่า ครับ แต่เราจะไม่พิจารณามันอีกแล้ว กลุ่มนี้จะใช้ข้อมูลเก็บแบบไหนดี อ่า แบบไหนดี มีแบบหนึ่งที่เหมาะมากครับ นั่นคือแบบเซตนั่นเอง ทำไมแบบเซตถึงเหมาะ เพราะเมื่อเซตเนี่ยมีคำสั่ง remove ถูกไหมฮะ จริงๆการแต้มสีเนี่ย มันก็เทียบเคียงได้กับการ remove เนาะ ว่าเฮ้ย เราจะเลิกพิจารณาคุณแล้ว bye bye ลาก่อน ก็จะแต้มสี ก็คือการ remove นั่นเอง นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้เซตนั่นแหละ เหมาะสมแล้ว เวลาพิจารณาตัวใหม่ แล้วก็แค่ คำสั่ง pop ของเซตเนี่ย มันคือมันจะเลือกตัวที่น้อยสุดของเซตขึ้นมาใช่ไหม มันก็สอดคล้องกับการทำงานของเราพอดีเลยเนาะ การจะเลือกว่าจะใช้ การเก็บข้อมูลแบบไหนเนี่ย ต้องมีประสบการณ์ระดับหนึ่งนะฮะ โอเค เซตเราเริ่มตั้งแต่ค่า สอง จนถึงเจ้านั้นใช่ไหม ตั้งแต่ค่าสองจนถึง ตัวมา n ใช่ไหมฮะ อ่า เราก็เลยทำแบบนี้ก็เอาค่า i มาตั้งแต่สองถึงไง ก็ได้เซตที่เราอยากได้ออกมาได้เนาะ เราจะทำไปเรื่อยๆครับ ถ้าเซตเนี่ยยังไม่ ยังไม่ว่างเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆ อืมเนาะ ถ้า length ของเซตเป็นศูนย์เนี่ยก็แปลว่ามันว่างแล้ว เนาะก็ทำไปเรื่อยๆ โอเคทีนี้ทำยังไงต่อ เราก็บอกว่าเอองั้นให้ตัวแปรตัวหนึ่งที่เป็นค่าน้อยสุดชื่อ min ไม่เอาชื่อ min แล้วกันมันคำสงวนเนาะชื่อ top แล้วกันนะฮะ set dot top อืมก็ได้ตัวน้อยสุดออกมาใช่ไหมจากเซต หลักการแบบรูปเนี่ย ก็เริ่มตัวน้อยสุดก่อน ใช่ไหมฮะ ได้ top set แล้วทำไงต่อครับ ก็ ก็บอกเลยว่าตัวนี้ เป็น prime แน่นอน นะฮะ หลักการตามรูป เป็น prime แน่นอน แล้วไงต่อครับ แล้ว multiple ของมัน multiple ของมัน อ่าก็คือตั้งแต่ตัวมันใช่ไหมเพิ่มขึ้นไปทีละเท่าของมันไม่เกินค่านี้เพราะเกินค่านี้ จะคิดไปทำไมเนาะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเซตอยู่แล้วคิดไปก็ redundant นะฮะไร้ประโยชน์คิดทำไม แต่เราไม่เอาตัว top เหมือนกันครับเพราะว่า top คิดทำไมล่ะก็ top มัน pop โดนป๊อปไปแล้วนี่ใช่ไหมคิดทำไมล่ะคิดไปก็ redundant เหมือนกัน ครับแล้วก็ s remove เลย remove ก็เคออกไป เลิกพิจารณาทันทีพวกนี้เลิกแต้มสีลงไป จากนั้นก็ return แค่นี้เองฮะง่ายนิดเดียว ลองลองรันกันดูจริงๆมีบั๊กอยู่ ลองรันกันดู จับ สิบปึ๊บอ่ะ เคลียร์ error หกเอ้ย error error อะไรอะ error อะไร เขาบอกว่า error ที่ remove เนี่ยฝึกอ่านพวกนี้ก็ดีนะฮะ เขาบอกว่า error ที่ remove เนาะไปดูกัน อึ๊บ key error อ่า key error ก็คือ key ของเราเนี่ยที่ไป remove เนี่ยมันไม่มีอยู่จริง เขาเรากำลังสั่งให้เขาเนี่ย ไป remove ในสิ่งที่ไม่มีอยู่เขาก็เลยฟ้องว่าเฮ้ยเราลงให้ทำอะไรเขางงอย่างนี้ฮะ ทำไมหกถึงไม่มีอยู่เพราะนี่ครับ สองเนี่ยมันก็ remove หกไปแล้วใช่ไหม สามมันมา remove หกอีกทีหนึ่งซึ่งมันไม่มีอยู่แล้ว มันก็จะ error นั่นเอง วิธีการแก้ปัญหานี้ครับง่ายนิดเดียวนะฮะเราก็แค่บอกว่า ต้องมีอยู่ก่อนเนาะถึงจะลบเนาะก็ถ้า k มันมีอยู่ก็ค่อยลบไงครับ แค่นี้เองเนาะปึ๊บดูกันอีกทีสิบปึ้ง เขียน error error บ้าอะไร อืม แค่นี้เอง เห็นไหมเอ่ย ได้แหละ ได้แหละ ดูสิผลถูกจริงเปล่า ดูสิผลถูกจริงเปล่า ดูไงดีปริ้นเทียบกัน กับ ไอ้เจ้าเวอร์ชันธรรมดาเนาะ ปริ้นเทียบกัน นะครับ ร้อย ฟอฟอบ้าเหรออ๋อ ผิดฟังก์ชัน ผิดฟังก์ชัน เอาใหม่ เอาใหม่ เขิน เขินเลย โอเค อึ๊บ ร้อย อ่ะ เหมือนกันเดะ พันเนี่ยพันพันพัน โอ้โห เอาคนทำเนี่ยนะ ให้หาพันตัวเนี่ยนะ ทำตายเลย เอาคอมทำเนี่ย แป๊บเดียว ได้เลยเนาะ ปึ๊บ โอ้เนี่ย สมาชิกมันเท่ากัน ดูก็หน้าตาเหมือนกัน คงเท่าแหละฮะ เท่าแหละ ถูกแล้ว ทีนี้สเต็ปต่อไป มันเร็วจริงเปล่า อ่า มันเร็วจริงเปล่า ลองทำเลขใหญ่นิดนึง จะ หมื่น โอ้โห เอ้ย เดี๋ยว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  หมื่น ไวเป็นพริบ ไวในพริบตานะครับ แต่จริงๆ ถ้าเกิดเป็นคำสั่งปริ้นพวกนี้เนี่ย ดูเวลาแป๊บนึงนะ เป็นคำสั่งปริ้นพวกนี้เนี่ย มันแยกแยะยากครับ เพราะว่า แท้จริงแล้วฮะ Python เนี่ย มันช้าก็ตรงปริ้นนี่แหละเนาะ ถึงมันจะคำนวณอะไรพวกนี้เร็วใช่ไหม สุดท้ายมันปริ้นเนี่ยมันก็ต้องช้าอยู่ดีนะฮะ ทีนี้ครับ วิธีการจะเช็คความเร็ว ก็เลยเป็นว่า เออ งั้นไม่ต้องปริ้น งั้นมารันเฉยๆ รัน รันเนี่ย รันเฉยๆ ไม่ต้องปริ้น ปริ้นมาดันพอแล้ว ก็จะเป็นวิธีการเช็คเวลาที่ดีครับ ปึ๊บ ทีนี้ ถ้าเกิดใส่หมื่นเข้าไป เมื่อกี้ใช่ไหม ปึ๊บ โอ้โห เสร็จทันทีเลยเนาะ เพราะมันไม่ต้องมารอเวลานั่งปริ้นไง เวลาปริ้นมันก็ต้องค่อยๆรอเนาะ อืม มาเทียบกัน อะไรเร็วกว่ากัน อ่า เรามาชนกันจะๆไปเลย อะไรเร็วอะไรช้านะฮะ ปึ๊บ หมื่น โอ้ แยกไม่ออก เร็วทั้งคู่ ใหญ่กว่านี้ฮะ แสน อ่า เริ่มมีเห็นการกระตุกของความเร็วเล็กน้อย ว่าไอ้เจ้าเนี่ยเริ่มเร็วกว่าแล้ว ใหญ่กว่านี้ฮะ ล้าน ดันแล้ว อีกอันหนึ่งจะดันไหมเนี่ย อืม เห็นไหม อันนี้ชัดเลยนะ อันนี้ชัดเลยนะว่าเร็วกว่ากันจริงๆ อ่า เห็นไหมครับ ก็หลักการก็อย่างนี้แหละฮะ การเขียนโปรแกรมที่เร็วเนาะ ก็คือการก็คือโปรแกรมที่ทำคำสั่งจำนวนคำสั่งน้อยกว่านั่นเองนะครับ ส่วนไอ้โจทย์พวกนี้เนี่ยแน่นอนว่าคอมป๊อกปีหนึ่งของวิศวะจุฬาเราเนี่ยเนาะ ก็จะไม่มีทางออกในกรณีว่าเอ้ยทำยังไงโปรแกรมถึงเร็วอะไรเงี้ยไม่มีหรอกครับ แต่อาจารย์เขาก็จะให้เอ่อให้อัลกอริทึมให้แนวคิดมาเช่นให้เนี่ยวิธีการคิดแบบรูปนี้มาเนาะ แล้วมาบอกว่าเออทำยังไงถึงจะแปลงเจ้าเนี่ยเป็นโค้ดได้นี่ก็คือโจทย์ของเรานะฮะ ฝึกดูครับทำโจทย์เยอะๆนะฮะเดี๋ยวจบแล้วครับสำหรับคลิปนี้คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นไฮไลท์ของเรื่องฟังก์ชันเลยเนาะก็คือการใช้ recursive ยังไงก็ติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ